สิริสิริอยากเปลี่ยนนามสกุลบ้างไหมสิริ
จะบ้าเหรอลูกพี่สิริไม่มีนามสกุล
อ้าวเหรอสิริ นึกว่าสิริมีนามสกุล เออ แล้วนามสกุลนี้คนไทยใช้มาตั้งแต่ตอนไหนสิริ หาข้อมูลให้หน่อยสิ
ได้เลย ลูกพี่สิริจะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะ ลูกพี่ ว่าทำไมคนไทยถึงต้องใช้นามสกุล นับตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงสมัยของรัชกาลที่ห้าคนไทยเราไม่เคยมีการใช้นามสกุลมาก่อน จะมีเพียงชื่อเรียกเดี่ยวๆ เช่น นายมั่นนายมีตาสีตาสาแม่นวลอำแดงเหมือนเป็นต้น ซึ่งในแง่ของการเรียกขานนั้นก็ถือว่าสะดวกปากอยู่ แต่บ่อยครั้งที่มีการตั้งชื่อคนซ้ำๆกัน ดังนั้นเวลาจะสืบสาวหรือระบุเจาะจงลงไปว่าคนคนนั้นเป็นใครหรือมีเทือกเขาเหล่ากอใด ก็จะต้องอ้างไปถึงพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด เช่น นายอินลูกตาเอื้อน หรือบางทีก็ใช้การระบุถึงลักษณะเด่น ด้อยเฉพาะตัวของคนคนนั้นหรือพ่วงด้วยชื่อถิ่นที่อยู่อาศัย เช่นตามีหัวล้านหรือนายมั่นบ้านดอนเป็นต้น การไม่มีชื่อสกุลประจำตระกูลนี้เป็นเหตุให้เกิดความขัดข้องยุ่งยากต่างๆ นานับการไม่ว่าทางราชการหรือทางส่วนตัว หรือในการปกครองบ้านเมืองก็ดีในระหว่างสังคมมนุษย์ย่อมสับสนอลเวงเป็นอันมาก ถ้าญาติผู้น้อยไม่รู้จักญาติผู้ใหญ่ ใครอาวุโสทางศักดิ์ญาติก็แทบนับกันไม่ถูก หรือไม่รู้จักลำดับสูงต่ำในสกุลกำเนิดของตนเอง ที่ควรใกล้ชิดกลมเกลียวกันก็เป็นเหินห่าง ไม่อาจรวมกันติด ไม่มีการติดต่อรวบรวมกันเป็นหมู่เหล่า ต่างครอบครัวต่างตั้งตนเป็นเอกเทศหมด ไม่มีใครรักใคร่นับถือเชิดชูใคร ใครก็ไม่ช่วยเหลือใครนานๆเข้าก็อาจถึงกลับกลายเป็นอื่นกันไปทั้งสิ้น หรือกลับไปรวมอยู่แต่กับสิ่งใกล้ชิดที่ไม่มีสายสัมพันธ์กัน โดยไม่เคยคำนึงถึงการสืบสกุลรุนชาติ นานหนักเข้าก็อาจทำให้ชาติไทยแตกแยกกันทีละน้อยทีละน้อยจนถึงสลายตัวไปในที่สุด นอกจากนั้นในทางปกครองหรือทางศาล ซึ่งเกี่ยวกับจะต้องให้ความคุ้มครอง ความยุติธรรมตลอดจนการลงโทษหรือในกรณีอื่นๆก็เช่นกันด้วยเหตุดังกล่าวมาแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน พระราชบัญญัติขนานนามสกุลพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เพื่อให้คนไทยทุกคนต้องมีชื่อตัวและชื่อสกุลให้แพร่หลายทั่วถึงพลเมืองตลอดทั่วพระราชอาณาจักรเพื่อที่จะได้ทราบรูปพรรณสันฐานบุคคลและเทือกเขาเหล่ากอสืบมาแต่บิดามารดาใดเพื่อที่จะได้จัดทำทะเบียนคนเกิดคนตาย และการจดทะเบียนสมรสไว้เป็นหลักสืบไป